พร้อมรับประทานดูสิครับ ต้มยำ ไข่ปลา
พ่อใจขา
ใส่มาเลยแม่ใส่มาเลย พอละพอละโรยเลย โรยจากหน่อยโรยจากหน่อยเดี๋ยวเข้าไปจัดทีหนึ่ง
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ช่องลูกชายไม่ทำด้วยนะคะกดตาม
ต้มยำไข่ปลาสวายนะครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำ อันดับแรกก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับแล้วซื้อไข่ปลามาวันนี้ประมาณ70 บาทนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับเครื่องต้มยำของเรานั่นก็มีตะไคร้ ข่า พริกนะครับผมแล้วก็ไอ หอมแดง ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ คะนอ รสต้มยำนะครับ1 ก้อน สีเราเปลี่ยนเลย เชฟหวางจัดไปที่ น้ำปลาร้านะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะ ไข่ปลาสดๆเลยนะครับวันนี้ แทบหลายแน่นอนนะครับ นะ ผงชูใจ ตามชอบนะครับผงชูใจนะครับผม
เปรี้ยวอ่ะ
แล้วก็ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความนัว ด้วยกะปิเล็กน้อย ปลายช้อนนะครับ
มือถืออ่ะ
แป๊บนึงค่ะ พ่อถ่ายนี่ก่อน
ถ้าใครใส่ติดเดี๋ยว เราไปใช้พ่ออยู่
ได้ ไม่ใช่นี่เขาเรียกไข่ปลานะครับนี่เลยสดๆเลยนะครับนี่เราใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลย นั่นแหละ กรรไกรนั่นแหละ นั่น นี่แหละ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตัดแบบนี้แหละ ป้าเขาบอกมา หมดเลยครับ
เริ่มกินหาง
ไข่ปลาสวาย
ไข่จะปลาทั้งหลาย
เนี่ย
อยากกินอ่ะ
ถือเลยนี่ อ้าวนี่แหละนี่แหละพอ คนเยอะ หลังจากนี้ก็ต้องรอเดือดนะครับ ต้มยำไข่ปลาสวาย หรือต้มยำไข่ปลานั่นเองนะครับผม สดร้อนร้อน แซ่บหลายแน่นอน ใครที่ชอบพริก ก็ทุบพริก ใส่ ได้เลยนะครับ พริกแห้งพริกสด ปรุงเพิ่มได้เลยนะครับ ระวัง ใครเป็นไร ดู เลือดปุดๆละ เชฟหวางเขาจะทำการชิม
อันใหม่เลยนะเนี่ยพ่อ พ่อใจคะ
ครับ
อันใหม่เลยนะเนี่ย
อ๋ออันใหม่อ๋อ สังเกต สังกานะเธอ เป๊ะเลยเหรออะไรมันจะขนาดนั้น มีมะนาวจากหน่อย เพิ่มความแซ่บ ด้วย น้ำมะนาวจากหน่อยนะครับผมดู ยังไม่สุกเลย ทิ้งไว้สักครู่
ละเอียดไง
ทิ้งไว้สักครู่
เตรียมหาถ้วยไว้รอเลย
แม่ เดี๋ยวเหนียวซับ
เคี้ยวเหนียวซับ
ใช่ใช่ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดกับต้นหอม นี่ เหมือนเดิมนะครับ ตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานดูสิครับ ต้มยำ ไข่ปลา
พ่อใจขา เอาอย่างนี้ก็ได้นะ
ดู ใส่มาเลยแม่ใส่มาเลย โอ้โห ดู พอละพอละโรยเลย โรยจากหน่อยโรยจากหน่อยเดี๋ยวเข้าไปจัดอีกทีหนึ่งนี่ดู ต้มยำไข่ปลานะครับผมก็เป็นอันเสร็จ กับเมนูบ้านๆง่ายๆนะครับผมลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ